ค่ะวันนี้เราก็มาชวนคุยถึง 4 หัวข้อนะคะ ที่เป็นข้อดีของการใช้ e-withholding tax ค่ะสำหรับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีการจ่ายเงินได้ประเภทที่จะต้องมีการหักหน้าที่จ่าย เช่น ค่าเช่าหรือค่าบริการนะคะ เราก็ทราบกันดีว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เราก็จะต้องมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายจากการจ่ายเงินได้ประเภทพวกนี้ด้วยนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่เราจะต้องทำกันก็มีความยุ่งยากพอสมควรนะคะ ก็คือลำดับแรกเนี่ยเวลาที่เราจ่ายเงินไปเนาะเราก็จะต้องมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ต้องมานั่งทำแบบภงด3ภงด53นะคะ แล้วก็นำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากรนะคะ ภายในวันที่ 7 ของเดือนถัดไป ยิ่งไปกว่านั้นเราก็ยังจะต้องทำหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่าย หรือที่เราเรียกกันว่า 50 ทวิ ให้กับผู้ที่รับเงินด้วยอีกใช่ไหมคะ โอ้โห ขั้นตอนยุ่งยากมากมายนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเรามี e-withholding tax ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่า e-withholding tax คืออะไร เดี๋ยวเราลองมาฟังกันค่ะ ค่ะสำหรับระบบ e-withholding tax นะคะ ก็คือระบบการหักภาษีณที่จ่ายอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อเรามีการจ่ายเงินนะคะที่มีการหักภาษีณที่จ่ายผ่านระบบธนาคารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกว่า e-payment นะคะ พอเราจ่ายในลักษณะ e-payment นะคะ ระบบ e-withholding tax ก็จะเกิดขึ้นอัตโนมัติอะค่ะ เพียงแค่เราแจ้งข้อมูลว่าเราจ่ายชำระเงินก้อนนี้ให้กับใครนะคะ แล้วก็จะหักภาษีณที่จ่ายไว้เท่าไหร่นะคะ ทางธนาคารนะคะก็จะนำเงินที่หักหน้าที่จ่ายไว้ค่ะ ส่งให้กรมสรรพากรเองโดยที่เราก็ไม่ต้องเตรียมแบบอะไรใด ๆ อีก หลังจากที่เราทราบกันแล้วเนาะว่าระบบ e-withholding tax คืออะไรนะคะ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าข้อดีของระบบนี้นะคะ หรือว่าระบบ e-withholding tax เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับข้อแรกค่ะ ทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่าย หรือที่เราเรียกกันว่า 50 ทวิให้กับผู้ที่รับเงินอีกต่อไปค่ะสำหรับข้อที่2นะคะก็คือในทุกเดือนค่ะ ผู้ประกอบการนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็มากรอกแบบภงด3หรือภงด53 เพื่อที่จะนำส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายให้กรมสรรพากรอีกต่อไปค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับข้อ3นะคะ ถ้าเราอะค่ะเป็นผู้ที่ถูกหักหน้าที่จ่ายนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรวบรวมเอกสารหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายหรือที่เรียกว่า 50 ทวิแบบทั้งปีอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะต้องมานั่งรวบรวมว่าทั้งปีเนี่ยเราถูกหักหน้าที่จ่ายไว้เท่าไหร่บ้างนะคะ แต่พอเรามีระบบ e-withholding tax อะค่ะ เราก็ไม่ต้องรวบรวมข้อมูลละ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเช็คข้อมูลของตัวเราเองนะคะ ได้จากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรค่ะ .go.th นะคะตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งมันทำให้ชีวิตเราแบบดีๆเนาะแล้วก็ง่ายขึ้นมากเลยค่ะค่ะแล้วก็สำหรับข้อ 4 นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญเลยเพราะว่าการมีระบบ e-withholding tax ค่ะทำให้เราประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย แล้วก็ประหยัดทั้งเวลาในการยื่นแบบนะคะ เพราะว่าเรามีตัวกลางก็คือธนาคารนะคะทำหน้าที่ต่างๆ เหล่านี้แทนเราเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับข้อดียิ่งไปกว่านั้นอีกนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ทางกรมสรรพากรนะคะก็มีสนับสนุนนะคะให้พวกเราเนี่ยได้ใช้ระบบ e-withholding tax นะคะ ก็เลยมีการลดอัตราภาษีค่ะจาก 3%นะคะ เหลือ 2%ค่ะ ก็คือสำหรับตัวภาษีหักณที่จ่ายนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคมปี 2563 นะคะ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ปีหน้าโน่นเลยนะคะ ก็เพื่อที่จะสนับสนุนให้พวกเราทุกๆท่านนะคะ ได้ใช้ระบบ e-withholding tax เพื่อทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นค่ะ เพียงแค่เรารู้เท่านี้นะคะ เกี่ยวกับ e-withholding tax นะคะ ก็ทำให้เรา worry free ไม่มีปัญหาค่ะนะคะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ AccountBiz Consult ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชมทาง YouTube นะคะ ก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้เราไม่พลาดทุกๆ คลิปที่มีประโยชน์นะคะ ที่เรากำลังส่งให้กับทุกคนนะคะ